ก่อนการรับชมก็ฝากกด Subscribe และถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมีการ์ดไฟนะครับ ในที่สุดวันที่ผมรอคอยก็มาถึง วันที่ Dragonic Overlord the END ก็เข้าสู่ patch ของประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และนอกจากนี้เรายังมี Majesty Lord Blaster แล้วก็ Phantom Blaster Overlord นะและนอกจากนี้เรายังมีสาย Glitter นะครับ ที่เป็นสายเสริมอันใหม่ของบล็อกนี้ และด้วยความที่ว่าได้ข่าวแว่วมานะครับว่า 4 บล็อกของก็ยังไม่ครบนะครับ เพราะฉะนั้นช่องเราก็เลยซื้อมา 3 บล็อกแบบกัดฟันซื้อมานะครับ เพื่อหวังว่าเราจะได้ DN สัก 3-4 ใบนะครับ เรามาดูกันว่าเราจะได้ตามที่เราตั้งเป้าไว้หรือไม่ โอเค เอาบล็อกไหนก่อนนี้ครับคุณนักรบ
ก็เอาเปิดประเดิมว่าอันนี้มันเด่นสุดไง
อยู่ตรงกลางเรียนโซนได้
โอเค
ตัดให้ขาดเลยชับชับชับตัดให้ขาดเลยชับชับชับ เพลงแบบรู้อายุ
เพลงอะไรครับเนี่ยผมไม่เคยฟังมาก่อนเลยอ่ะ ผมแต่ฟังผมทำแต่30ลิขิตฟ้า70ต้องฝ่าฟันนะ
อายุแต่ละคนนี้น้อยๆทั้งนั้น
เฮ้ยโหอย่างน้อย ตามหลักวิทยาศาสตร์ผมตามหลักการจัดยุคผมยังเป็นเด็ก Gen Z อยู่
อย่างนั้นเลยนะ
Gen Z รุ่นแรก
ชุบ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  เฮ้ยเอาไม่ออกอ่ะ คุณแกะตรงนี้ให้ผมหน่อย เล็บไม่มี ฉีกไปเลยไหมฉีกไปเลยไหมไม่ต้องกล่องสวยหรอก
เนี่ยพี่ชาย
อ๋อได้แล้วเอาทำไมไม่ผมกดไม่ออก
มันใช้หลักการกดเอาครับพี่ชาย
เพราะผมกดแล้วผมกดไม่ออก
แม่เรื่องมุกนี่เด็ดขาดนะ
มือ
แต่แกะกระดาษยังขาดเลย
ขาดแต่แกะกระดาษไม่ขาด อุ้ยโอ้ดูเปิดมาเราได้อะไรบ้างนะครับผม นี่เลยเปิดดูเลย อันแรกก็จะเป็น ลายของเอวานะครับผมมีเกรด0เกรด1มาให้นี่ ต่อมาลายของ ทามายุระนะครับก็จะได้เกรด0เกรด1อันนี้ก็จะเป็นสายคีออสนะครับเกรด0เกรด1นะครับ ยังระบายนะเอ้ยยังระบาย อันนี้ก็จะเป็น เชเกียนะครับผมก็มี2ใบ แล้วก็โลโลวานะครับเกรด0เกรด1โอ้โห ลายนี้เขาจะให้มา0กับ1 อย่างละใบทุกสายเลยนะครับผม
สองหาย
อันนี้ก็เป็นตัวเริ่มวิงเกานะครับ นี่ก็จะเป็นโทเค็นนะครับนี่หนึ่งใบของเป็นแพนโทเค็น อันนี้ก็จะเป็นโทเค็นของตัว2สีนะผมจำชื่อไม่ได้นะครับก็อุ้ย set order ครับเป็นสีเหลืองกับสีน้ำเงินนะครับ
รอด
ไม่ใช่
รอดตายแล้วสีน้ำเงิน
สีที่ผมหวังนะครับผมอยากได้สีเขียวสัก4ใบโอ้โหหายไปแล้ว1บล็อกไม่เป็นไรอีก2บล็อกสีเขียว2ใบแน่นอนครับผมเชื่อ เรามาดูของเด็ดกันดีกว่า Overlord มันต้องอยู่ในนี้ กลิ่นมันออกมา มันดมนี่ กลิ่นมันออกมานะครับท่านผู้ชมครับ
เปิดมาซองแรกแล้วเปิดแบบ
ปั๊บ โตโลวาไม่ใช่
ละเอียด ปึ๊บนี่ ใบแรกเป็น
ใบแรกจะเขียนเลยเป็นหน้า Overlord นะจะเขียนว่าการ์ดใบนี้ไม่ใช่ Overlord นะอย่างเงี้ยมุกอย่างเงี้ยมุกคนไทย ปึ๊บ
อะไร
ใช่ไหมไม่ใช่อ๋อของเสริมครับของเสริม Overlord นะครับผม
เดี๋ยวผมเก็บไว้นี่ไปก่อน
โอเคขอบคุณครับได้มีพื้นที่ สีแดงเราจะไว้ตรงนี้เนาะเห็นกันนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นของเสริมนะครับของธรรมายุระ นี่บลัสเตอร์ดาร์นะครับสุดหล่อของเรา อันนี้ ฮาร์เซนนะครับอันนี้ไม่รู้จักผมไม่ได้สีเหลืองเลยจะไม่ค่อยรู้จัก เห็นไหมบล็อกแรกเราก็เปิดได้ของเสริมแล้วบล็อกต่อไปเอ้ยไม่ใช่บล็อกติดใบต่อไปนะครับต้องเป็น DN DN มันต้องมา นี่เสียงอย่างนี้ DN ชัดเจนมันต้องใช้ DN แน่นอน ชุบโอ้โหไม่ใช่อีกแล้วสีเหลืองครับ
อุ้ย
เฮ้ยชุบนี่อันนี้ใครก็ไม่รู้ครับไม่รู้จัก
อ๋ออันนี้คือของสำหรับสายคีย์ลอสครับของใช้
ขอบคุณครับ เอ้ยสีน้ำเงินอีกแล้ว ปุ๊บในโอ้โหบลัสดาร์กออกมา2ใบแล้ว
ออกมาทำไมเยอะแยะวะ ออกมาทำไมเยอะแยะ
เพราะว่าเราไม่ได้แชร์สีเหลืองนะสีเหลืองเพื่อนได้นะครับผม ครั้งนี้ผมจะไม่พูดมากเพราะพูดมากอดไปแล้ว2ใบ <laughs> อดไปแล้ว2ซอง
เฮ้ยแล้วเราลองเปลี่ยนแนวไหมแบบเปิดข้างหน้าแล้วค่อยเปิด
อ๋อเปิดข้างหน้าเปิดข้างหน้าปั๊บโอ้ย
แน่เห็นไหม
สายโลโลวานะครับ
แล้วก็เกรดซอง
เกรด 2สายเอวาเอวา2ใบ อันนี้ก็สีม่วง
อันนี้ฮิว
สีม่วงนะ ดูซิเราจะได้เล่นอะไรบ้างเปิด3กล่องจะได้เล่นอะไรบ้าง ครับอันนี้ก็จะเป็นออเดอร์สีแดง สีม่วง ฮิวครับฮิวของสีเขียว นี่ของเสริมเอวานะครับผม
โอ้ได้แล้วรอดแล้ว <coughs> รอดแล้ว
ผมยังไม่เจอดีเลย เฮ้ยแต่ว่าซองมันยังเหลือตั้งเยอะผมโอ้สิ้นหวังแล้วไม่ได้ไม่ได้ เกมการ์ดแวนการ์ดเป็นเกมการ์ดที่ห้ามสิ้นหวังนะครับ จนกว่าจะถึงซองสุดท้ายเราห้ามสิ้นหวังนะครับท่านผู้ชมชุบ ทามายุยะครับเอ้ยทามายุระ อันนี้ก็จะเป็นสีเหลือง สีม่วง
มาแล้วมาเจสตี้ลอร์ดบัตเตอร์
สีเหลืองมาเจสมาเจสมาแล้วมาเจสมาแล้วต่อไปต้อง Overlord
แต่รู้สึกว่าทำไมสีเหลืองมันดูหนาๆจังอ่ะเปิดมา
หนาตั้งแต่ซื้อมาทุกบล็อก CP นี่รู้สึกว่าสีเหลืองเนี่ยจะหนากว่าเพื่อนทุกรอบเลยไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
เออ เพราะว่ามันออกหน้ากล่องสองตัวเนาะ
ข องฮิตนะครับ สีม่วง สีเหลืองสีเหลืองและก็สีเหลืองโอ้โห
สีเหลืองเลยมั้งน่ะ
สีเหลือง yellow มีดอีโต้
แต่ ดีเอ็นไม่ออกไอ้หน้าโง่
อ้าวเฮ้ยด่ากันซะแล้วนี่สีเขียวนะครับนี่ของเรียกโทเค็นนะครับของดี
ออกมาเป็นสีเหลืองอีกแล้ว
สีเหลืองสีเหลืองโอ้โหสีเหลืองนี้จะครบทุกสายอยู่แล้วนะ
ใช่ผมรู้สึกว่าชักจะเริ่มจะ แย่แล้ว
ครับสีเขียวสีน้ำเงิน นะฮะสีฮิวสีเทาครับ
สีแดงเอ้ย
โอ้ยสีแดงสีแดงครบลายลายพอดี
ใช่แต่จะได้เล่น
แต่ persona ได้ไหมไม่รู้ครับ
แต่เกรดสามสายผมยังไม่ออกเลยนะคีรอสเนี่ย
เดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็ออกนี่สีเขียวอีกแล้วโอ้โหตัวนี้ออกมาเยอะมาก สีเหลืองสีน้ำเงินอุ้ยเอวาน้องน่ารัก
หลอดแล้วสายเอวาก็พอมีหลายๆเล่น
แต่ไม่มีออเดอร์ ไม่มีออเดอร์นี่ยังไม่เก่งนะ ต้องมีออเดอร์ก่อน ซึ่งหายากมากตอนนี้
ใช่ซึ่งตอนนี้
มีคนขายใบละ600แบบพระเจ้าขายราคาซื้อบ้าน โหดร้ายมากจริงๆนี่สีเขียวสีเขียวสีเขียวอุ้ยครบแล้วโลโลวาลายลายผม อ้าวผมรู้ว่าผมจะได้เล่นโลโลวากันนะ เฮ้ยคุณถูไปก็หวยไม่ออกหรอกเชื่อผม
เปิดบล็อกสองก็ต้อง skip อะ
นี่สีแดง
เปิดอย่างเดียว
เอาเดี๋ยวเร่งความเร็วให้ เฮ้ยสีแดงสีเขียวโอ้โห ของดีของจำเป็นสำหรับสายโลโลวานะเพราะตัวนี้มันจะเรียกโทเค็นมังกรเมื่อกี้แล้วก็ช่วยตีทำ wave ได้4 wave นะครับผม ชุบสีเหลือง สีเทา สีเทาสีเขียวโอ้ยโอ้โห แววมาแต่ไกลเลยสีเขียวได้ฮิว2ใบ ฮิวเทค2ใบกัน wave ได้ สีน้ำเงินสีเหลืองสีเหลืองแล้วก็สีเหลืองโอ้โห4ใบสีเหลืองไป3
ชักจะแน่นแล้วนะสีเหลืองเนี่ย
สีเหลืองนี่แบบของเขาแน่นทุกบล็อกเลยจริงๆ เขาต้องย้ายค่ายแล้ว <laughs> ย้ายค่ายไปเล่นสีเหลืองจะได้คุ้มๆนะครับ
มา
เกรด2เกรด 1 สีเหลืองครับเหลืองเขียว
อ่าแล้วก็สีเหลืองเขียว เออแต่เล่นกับเหลือง
ใช่ใช่ผมอยากได้มากเลยมันเอาไปเล่นกับสีเขียวคุ้มมากนะใบเนี้ย
เหรอ
ใช้ใบเดียวด้วยแต่ว่ามันเวลาขายเขาจะจัดอยู่กับสีเหลือง อุ้ยสีเทานี่ของใช้ใช้ได้ทุกสายเลยนะครับ เอา set order มาแปะใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด
ใช่ใช่ใช่
อันนี้สีเหลือง สีเหลืองอุ้ย Blaster Blade มายังรอ มารอๆแบบนี้ DSR ใช่ไหม
แต่ SP เรายังไม่ออกเลยนะเนี่ย
DS เออ DSR
S พวก SP ยังไม่ออกเลยดิตรงนี้อาเนี่ย
DSR สีเหลืองมันต้องออกแล้ว แต่ออกเราก็ขาดทุนเราไม่เจรจา
เออ
ต่อรองกับผู้แชร์ของเรานะครับ ว่าขายไปซื้ออีกบล็อกกันเถอะ เฮ้ยชุบ
อย่าบอกนะ
เฮ้ยนี่แหละสีแดง
อย่าบอกนะตอนนั้น SP อ่ะไม่ใช่หรอกมั้ง
เฮ้ยชุบ สีเหลือง ชุบ เอ้ย เหลืองอีกแล้ว
ตองสุดท้ายของบล็อก ยังเอายัง
สงสัยช่วงนี้หน้ามะม่วงสีเหลืองเลยเยอะ
แต่ เอ๊ะตอนหลังให้มาครบอยู่แต่
สีเทาครับ นี่คุณเอาไปเล่นกับ เคออสร่างใหม่ได้ นี่คีออสมาแล้วโห เปิดตั้งนานออกใบเดียว
เออใช่ อ๋อหรือว่าเพราะไอ้หรือว่าเขาจะ งั้นแปลว่าสีเหลืองสาย glitter ขาดทุนนะเนี่ยเพราะว่า
อ๋อใช่
ร่างร่างสีสีสีร่างสว่างยังไม่ออก
อ๋อเอ๊ะหรือออกแล้วคุณลองดูสิออกอย่างคุ้นๆมันผ่านตาผมไปแล้ว สีเหลืองครับ สีเขียวนี่ สีแดงหู Phantom Buster Overlord นะครับ สีเหลืองแม่งออกมาครบทุกสายเลย
ใช่เออ ใช่เลย
ออกมาครบหมดเลยนะครับ ซื้อบล็อกเดียวนี่คือแบบสีเหลืองนี้
อืม
ครบทุนแน่นอนคุ้มทุนนะครับ ใครเล่นสีเหลืองนี้บอกเลยว่าซื้อคุ้มมาก สีแดงครับ สีเหลือง สีน้ำเงิน โอ้โห นี่สีน้ำเงินนี่เห็นไหม full art full แบบ
เฮ้ยของเกรด
หรูหรูผมบอกเลยคุณเอาไปแข่งนี่แบบคู่แข่งคุณต้องใส่แว่นกันแดดอ่ะ
ของ ตาแตก
เออตาแตก
สว่างตาแตก
สว่างตาแตกอ่ะ บอกเลย
ดีเอ็นไปไหน
DN นี่ไงซองนี้ไงซองนี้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 
อ๋อ ฮะ
DN นะครับ ชุบ
นี่ของเลยนะ
นี่เอ้ยสีแดงของใช้ครับสายธรรมายุรานะครับ แต่ว่ามันต้องมีตัวมันกับเพื่อนมันนะอย่างละสีไม่งั้นเล่นไม่ได้นะครับ
ไม่ใช่
เฮ้ยชุบเฮ้ยของเสริมของเสริม เฮ้ยชุบเอ้ยเขียนสองนี่ใบนี้แน่นอน DN นี่ตามชื่อ DN นะครับ เนี่ย
The last
The Last The Last ชุบเอ้ยนี่หลอกหลอกหลอกอึ๊บโอ้ไม่ใช่นะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ เรายังเหลือความหวังอีก2บล็อกนะครับ เดี๋ยวเราจะ
skip กันไป
เปิดแบบ skip นะครับ เราจะได้ไม่ต้องพูดมากให้ผู้ชมรำคาญนะครับผม
A few moments later.
เอาละครับผมหลังจากที่เราเปิดมาทั้งหมด3บล็อกนะครับ โดยผลประกอบการเราก็จะมี set order นี้อย่างละสีนะครับ เอ้ยอย่างละใบนะครับ สีอย่างละใบ แต่ว่าเราจะได้สีเหลืองมา2ใบ แล้วก็ในที่สุด The End ของเรานะครับ ก็ออกมาให้เราในบล็อกสุดท้ายนะครับ แต่ว่าออกแค่ใบเดียวนะครับ ถือว่า แอบเสียใจเล็กน้อย แต่อย่างน้อยมันก็ออกครับ ดีกว่าไม่ออก ออกหนึ่งใบดีกว่าไม่ออกสักใบนะครับ แล้วก็
ก็จัด
สีเหลืองครับ
<laughs>
แบบโอ้โห นี่
ก็คือ
หนาเป็นปึ้งนะครับเทียบสีอื่นเลยนี่ผมเปิด3บล็อกนะ นี่ โอ้โห ครึ่งต่อครึ่งอ่ะ เรียกได้ว่าใครเล่นสีเหลืองนี้แบบ น่าจะดูคุ้มสุดแล้วนะ เปิด3 บล็อกหรือ4บล็อกเนี่ยก็น่าจะได้ของครบ
ใช่
เพราะว่าดู rate แล้ว
อืม
สีเหลืองเนี่ยจะเป็นสีที่ออกเยอะสุดนะครับ ไม่ว่าจะบล็อกนี้บล็อกหน้าหรือว่าจะบล็อกไหนๆนะครับผม ก็สภาพอย่างนี้น่าจะเอาไปจัดเล่นอะไรไม่ค่อยได้มากนะครับ ต้องไปหาของเสริมเพิ่ม แต่ว่า สามารถเอาไป ใช้กับพวก deck เก่าๆได้นะ ไปเสริม deck เก่าได้นะครับผม สำหรับใครที่ซื้อบล็อกนี้ไปแล้วถูกใจหรือไม่ถูกใจอะไรยังไงก็สามารถมาพูดคุยกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปร้องไห้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
อืม
บาย